ไปเอามาให้แล้ว
ครับ
หมู่บ้านฝนตก
ว้าว
เอาวางไว้นั่นครับหมู่บ้านฝนตก เละน้ำหงนะครับมื้อนี้ก็พอดีละบ่ได้ฮดน้ำ
อันนั้นหมวกยายด้วยเหรอ
นะครับแล้วก็มาปลูกพอดีนะครับ กับหูที่
หมวกแม่ตามสีส้ม
ซักไว้นะครับ อันนี้เบี้ยมันครับ เบี้ยพริก ก็ปลูกไปตามหูนะครับ
อันนั้นหมวกยายเอามาทำไม
เอ้า
จะเสียบหูไว้นะ
พี่ปายเป็นคนเอามา
มาเบิ่งครับ
หมวกเอามา
น้องผู้สาวปลูกพริก
เอาหมด
เสียบตามรู
ถอย
ต้นเดียวก็ใส่เป็นสองต้น
ไม่ เอาอันนี้ไว้
ถ้ามันต้นเดียวเอาใส่สองเลย
ขุดทั้งขางอีก
ไม่เอานี้ไว้นี่แหละ
บ่ต้องดึงขึ้นขุดทั้งขางก็ใส่กัน
ลูกอยากปลู
สวัสดีครับไดมอนด์มาทำอะไรวันนี้ลูก
กพริกครับ
ปลูกพริกครับ โอ้โหเก่งจังเลย เปื้อนมือไหมล่ะ
ไม่
วันนี้ได้ตัวช่วยนะครับไดมอนด์ อยู่อนุบาลอะไร
อนุบาล2ครับ
อนุบาล2มาปลูกพริกช่วยพ่อกับแม่นะครับ โอ้โหหมดแล้วหนึ่งถาดเอาวางไว้นั่นแหละครับเอาวางไว้ก่อน ดึงถาดนั้นไป
ขวางทาง
เก่ง อ้อมไป เก่งมากเลย ค่อยๆหยิบนะครับ
รูนู้นเหรอ
เอาวาง
รูนู้น
ครับวางไว้ตรงรู ปลูกพริกแดงนะครับพันทรัพย์เจ้าสัว ทรัพย์เจ้าสัว ลูกดกลูกใหญ่ เก็บได้ทั้งปี ปีนี้จะเอาเงินล้านได้ไหมลูก
ใช่
โอเคปลูกให้มันเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ยังไม่เสร็จเลยนะครับไดมอนด์เก่งมากเลยนะครับปลูกพริก ปลูกง่ายมากนะครับ วิธีการปลูก
ก็คือ
ก็ดึงออกจากอะไรนะลูก
เอาดึงออกจากฐานแล้วก็เอามาวาง
ดึงออกจากขาแล้วก็มาวางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนหยิบยังไงเขาหยิบกันยังไง นี่หยิบให้คุณผู้ชมดูหน่อย อ๋อไหน
แล้วก็
แล้วก็ทำยังไง
ทำแบบนี้ครับ
วางลงรู โอเค เก่งมากเลย
แล้วก็มาหยิบใหม่นะครับ
ครับ
ถ้าน้องๆไม่เคยทำถ้าน้องๆเหนื่อยก็พักได้นะครับ
ครับ
ก็ต้องอดทนไว้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ครับ
ขนาดลูกเป็นนักกีฬาคุณครูบอกว่าต้องอดทน
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นักกีฬาต้องอดทน โอ้เก่งมาก
ต่อไปตรงนี้ช่วยพี่ปาย
เดินมา
พี่ปาย แต่มันกำลังจะไปช่วย
มาลากทางนี้
ลื่นไม่แค่เอาออก จากฐานแล้วก็ไปเลย
โอเค นี่ครับถาด จะให้เบิ่งใกล้ๆเอาตัวสองต้นก่อน ปลูกนะครับเป็นแถวเป็นแนว ก็แต่มันมีหูอยู่แล้วนะครับเนี่ย ถ้าก็จับขึ้นมาเลยครับนี่ จับขึ้นมาเลยนี่ จะมีหู ที่เฮ็ดไว้นะครับเสียบลงไป นะครับ
โอ้ยไม่ตายดอก ไม้จะเอาตะไคร้มาปักไงลูกมันนี้บอก
ปลูกนะครับเสียบ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือขั้นตอนการปลูกพริกนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วมันก็ติด นะครับจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใดงามส่ำใดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ